กราบสวัสดีทุกคนกับผมนะอยู่ผม CyClone อีกเช่นเคยนะฮะ ก็เมื่อวานนี้นะฮะก็ได้เกิดอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะฮะ เกี่ยวกับตัวของค่าย Pixela ที่ผมชื่นชอบนั่นเองครับผมนะ ก็นี่นะผมก็จะมาสรุป และชี้แจงข่าวสารต่างๆให้คุณผู้ชมได้รับทราบนะฮะ สำหรับคนที่ยังไม่รู้เรื่องราวเลยเนี่ยก็สามารถรับชมคลิปของผมได้เลยนะฮะ ก็ต้องย้อนเหตุการณ์กลับไปที่เมื่อวานนะฮะวันที่สี่กุมภาพันธ์นะฮะพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนี่ยในช่วงเย็นนะฮะที่ผมกำลังนั่งไถโทรศัพท์เล่นไปเรื่อยเปื่อยนะฮะผมก็ได้ไปเจอโพสต์ฉบับฉบับหนึ่งอะของ Pixela ซึ่งโพสต์นั้นก็คือ อันนี้ผม ประกาศเรื่องการปรับโครงสร้างการย้ายศิลปินภายในค่ายฮะบริษัท Pixela Official จำกัดขอแจ้งเรื่องการปรับโครงสร้างการบริหารและดูแลศิลปินที่อยู่ภายใต้การดูแลของกลุ่มบริษัท โดยมีรายละเอียดดังนี้ฮะกลุ่มศิลปินที่ถูกโยกย้ายไปยังบริษัท World Top Entertainment จำกัดโดยมีทั้งหมดเก้าคนนะผมนะคือคนที่ถูกโยกไปอยู่อีกบริษัทหนึ่งนะฮะก็คือ เทเลนาไอชิราเบต้าเอมิ คุโมกุซูรุ โซเนบุซาทูรุ อาดาริต้าลิลิเบล เซราฟิเน่มิกาเอล แอตแลนเทียซิลีน drakikona และคามิยูเลลินนี่ผมนะ ทั้งเก้าคนนี้เนี่ยถูกถูกโยกไปอยู่อีกบริษัทหนึ่งฮะก็คือตัวของลูมินะนั่นเองนะผมนะก็เผื่อใครเนี่ยที่อาจจะฟังแล้วงงๆอยู่นะฮะผมมีผมมีแผงรูปให้ทุกคนแบบที่มาสรุปเข้าใจให้ทุกคนง่ายๆแล้วฮะนะงั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าและนี่นะฮะก็คือแผนรูปนะฮะว่าใครที่ยังอยู่ Pixela บ้างและใครเนี่ยที่ถูกโยกไปอยู่ลูมินะโปรเจกต์นะฮะ ศิลปินนอกเหนือจากเก้าคนนี้นะฮะก็จะยังอยู่ในการดูแลของ Pixela นะฮะและการปรับโครงสร้างครั้งนี้นะฮะจะไม่ส่งผลต่อการไลฟ์หรือการ collab กันของสาวๆแต่อย่างใดนะฮะก็คือสาวๆที่ถูกโยกไปอยู่ตัวของลูมินะเนี่ยกับคนที่ยังอยู่ Pixela เนี่ยก็ยังสามารถ collab กันยังสามารถพูดคุยตามกันได้ตามปกติเลยนะฮะ งั้นเรามาดูเหตุผลในการปรับโครงสร้างของศิลปินครั้งนี้กันดีกว่าก็หลังจากทีมบริหารชุดปัจจุบันเข้ามาดูแลนะฮะก็ได้รับข้อร้องเรียนจากศิลปินนะฮะเกี่ยวกับความกังวลด้านความปลอดภัยส่วนบุคคลนะฮะข้อที่หนึ่งนะฮะก็คือมีการพยายามเข้าถึงตัวศิลปินผ่านการให้ของขวัญและการให้สิ่งตอบแทนอื่นๆ สอง มีบุคคลภายในบริษัทเป็นสื่อกลางในการสนับสนุนการกระทำดังกล่าวเอาง่ายๆก็คือเนี่ยมีคนในบริษัทเนี่ยเป็นหนอนนะ สาม แอบอ้างว่ามีความสนิทสนมกับผู้บริหารและแอบอ้างว่าเป็นผู้ถือหุ้นของบริษัท เพื่อเข้าหาศิลปินโดยมีผู้สนับสนุนในการให้ข้อมูลทำให้ศิลปินเข้าใจผิดว่าบุคคลดังกล่าวมีส่วนได้ส่วนเสียกับบริษัทสรุปอีกรอบให้เข้าใจนะฮะก็คือก็คือตัวของบุคคลภายนอกเนี่ยแอบอ้างนะว่ามีความสนิทสนมกับผู้บริหารนะฮะเพื่อเข้าหาตัวของศิลปิน โดยมีตัวของหนอนนี่แหละฮะ ในการให้ข้อมูลนะฮะทำให้ศิลปินเนี่ยเกิดความเข้าใจผิดนะฮะและก็มีเอกสารฉบับหนึ่งนะฮะที่ถูกโพสต์มาในเวลาพร้อมกันเลยนะฮะก็คือตัวของฉบับนี้ผม สรุปเนื้อหาของฉบับนี้ก็คือก็คือศิลปินคนอื่นนะที่ไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างหรือที่ผมเรียกว่าย้ายบ้านแหละ ก็คือตัวของพวกเขาเนี่ยไม่ได้มีการเข้ามาปรึกษาในประเด็นดังกล่าวนะก็คือประเด็นที่ว่าถูกคุกคามนั่นแหละเออและอาจจะไม่ใช่เป้าหมายของบุคคลดังกล่าวฮะแต่ทางฝ่ายบริหารเนี่ยก็ได้มีการปรับมาตรการนะให้รัดกุมยิ่งขึ้นนะฮะทั้งในส่วนของพนักงานและผู้เกี่ยวข้องต่างๆนะฮะและก็จะดำเนินกฎหมายกับผู้ที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมอย่างรัดกุมที่สุดนะฮะพอจดหมายสองฉบับนี้ออกมาแล้วเนี่ย ผมเชื่อเลยว่าหลายๆคนเนี่ยมีคำถามเต็มหัวหมดแน่นอนนะฮะว่าความปลอดภัยของบริษัทเนี่ยทำไมแบบมันดูหละหลวมจังเลยแล้วให้ศิลปินย้ายบ้านเนี่ยมันแก้ปัญหาถูกจุดแล้วหรือเปล่าแล้วใครเป็นหนอน อะไรต่างๆมากมายฮะมีคำถามเต็มหัวของทุกคนไปหมดและเมื่อผมเนี่ยได้ลองเข้าไปดูในกลุ่มของแฟนคลับของ Pixela นะฮะทุกคนเนี่ยก็ต่างพูดถึงประเด็นนี้กันเพียบเลยนะว่า เฮ้ยใคร ใครคือผู้อยู่เบื้องหลังใครแบบใครคอยเป็นหนอนให้คนนอกอย่างเงี้ยแล้วก็มีแบบมีคนนึงพิมพ์มาคือแบบคงไม่ใช่เมนผมหรอกและหลังจากนั้นนะอีกไม่ถึงชั่วโมงหนึ่งอะก็ได้มีจดหมายฉบับหนึ่งจากค่าย Pixela ถูกประกาศออกมานะฮะก็คือตัวของ ฉบับนี้นะฮะ ประกาศจาก Pixela Official เรื่อง การพ้นสภาพการเป็นศิลปินของเคเรซาโซเฟีย ใช่ฮะทาง Pixela มีความเสียใจเป็นอย่างยิ่งที่ต้องแจ้งให้ทราบว่าทางบริษัทได้มีการตัดสินใจให้ศิลปินภายใต้ชื่อเคเรซาโซเฟีย พ้นสภาพการเป็นศิลปินภายใต้สังกัด Pixela นับตั้งแต่วันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อันเนื่องมาจากมีการกระทำพฤติกรรมที่ผิดต่อสัญญาในการว่าจ้างในการเป็นศิลปินและผิดกฎของบริษัทโดยมีรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง มีพฤติกรรมอันเป็นการเปิดเผยข้อมูลความลับของบริษัท ให้แก่บุคคลภายนอกทราบ สอง ดำเนินการติดต่อประสานในการรับของขวัญของตอบแทนใดๆรวมไปถึงการนัดหมายเพื่อให้บุคคลภายนอกเข้าถึงศิลปินท่านอื่นอันเป็นเหตุให้เกิดความไม่สบายใจในการเข้าถึงข้อมูลส่วนตัว สาม เป็นตัวกลางในการติดต่อให้บุคคลภายนอกเพื่อให้เข้าถึงตัวศิลปินท่านอื่นโดยทำให้ศิลปินท่านอื่นเกิดความเข้าใจผิดการกระทำดังกล่าวก่อให้เกิดประเด็นทั้งทางกฎหมาย และทางความรู้สึกของเพื่อนร่วมงานภายในบริษัทเนื่องด้วยเหตุผลทางกฎหมายและสิทธิส่วนบุคคลของตัวศิลปินเองกิจกรรมของบริษัทที่เหลือของศิลปินเคเลซ่าโซเฟียที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้จะถูกยกเลิกบริษัทขอขอบคุณสุดอย่างอย่างสุดซึ้งสำหรับการสนับสนุนที่มอบให้แก่ Pixela รวมถึงทุกกิจกรรมและศิลปินทุกคนตลอดมาก่อนหลังจากที่ Pixela เนี่ย ประกาศโพสต์นี้ออกมาปุ๊บนะ เราแฟนคลับก็กรี๊ดแตกดีฮะในกลุ่มแฟนคลับของ Pixela เนี่ยคือคอมเมนต์มาแบบรัวๆรัวๆรัวๆเลยฮะซึ่งในกลุ่มแฟนคลับ Pixela เนี่ย ก็จะมีเมนโซเฟียอยู่คนหนึ่งนะ ทุกคนจำได้ไหมคนที่ผมบอกว่าคนที่หวังว่าจะไม่ใช่เมนของเราอะ คนนั้นแหละฮะเขาเป็นเมนโซเฟียฮะสุดท้ายก็เลยจ๊ะเอ๋กันพอดีฮะสุดท้ายเขาก็พิมพ์แบบร่ายยาวมากเลยคือเขาเสียใจร้องไห้ คือแบบแทบจะสลบไปแล้วอะคือแบบเสียใจมากเสียใจแบบเสียใจสุดๆอะคือผมพูดอะอาจจะอาจจะดูเหมือนเหมือนง่ายนะเหมือนผมไม่รู้สึกอะไรแต่จริงๆผมรู้สึกนะผมก็รู้สึกแบบเศร้าๆอะคือถ้าแบบคือถ้าคนที่โดนเป็นเมนผมจริงแบบแบบเอสตาหรือลิลลี่อย่างเงี้ย ผมว่าผมผมก็คงไม่ต่างกับเขา ผมก็คงจะร้องไห้ดิ้นทุรนทุรายเหมือนเขาแหละงั้นเราจบประเด็นของแฟนคลับไว้เท่านี้ก่อนงั้นเราไปพูดถึงความผิดของโซเฟียที่ทำกันดีกว่าฮะข้อที่หนึ่งเนี่ยก็คือ โซเฟียเปิดเผยความลับของบริษัทให้บุคคลภายนอกทราบในความคิดของผม ความลับของบริษัทมีอะไรบ้างล่ะอะ นอกจาก ตัวตนของศิลปิน อันเนี้ยถูกต้องแน่นอนผมเลยเดาว่าไอ้ความลับของบริษัทเขาเนี่ยก็คือตัวตนที่แท้จริงของศิลปิน ที่โซเฟียเอาไปบอกคนภายนอกอันนี้คือสิ่งที่ผมคิดนะไม่รู้ไม่รู้ผิดหรือถูกแต่นี่คือความคิดของผมนะข้อที่สองก็คือดำเนินการติดต่อประสานในการรับของขวัญของตอบแทนใดๆและนัดบุคคลภายนอกเข้าถึงศิลปินท่านอื่น ทำให้เกิดความไม่สบายใจ ในการเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวซึ่งตัวของข้อนี้เนี่ยผมได้ไปเห็นคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งนะที่เขาเขียนไว้น่าสนใจมากคือเขาเนี่ยเขียนไว้ว่าตัวของโซเฟียนะฮะแอบบอกตัวตนของคนในค่ายฮะให้กับแฟนคลับเพื่อแลกกับของขวัญนั่นเองฮะซึ่งข้อนี้นะมันก็ไปตรงกับจดหมายฉบับแรกที่ Pixela ประกาศออกมานะฮะที่บอกว่าพยายามจะเข้าถึงตัวศิลปินโดยผ่านการให้ของขวัญส่วนตัวและการให้สิ่งตอบแทนอื่นๆนะส่วนข้อที่สามนะก็คือ เป็นตัวกลางในการติดต่อให้บุคคลภายนอกเข้าถึงตัวศิลปินท่านอื่นโดยทำให้ศิลปินท่านอื่นเกิดความเข้าใจผิด ซึ่งข้อนี้นะฮะก็ตรงกับจดหมายฉบับแรกอีกแล้วนะฮะซึ่งจดหมายฉบับแรกเนี่ยเขาเขียนไว้ว่าเขาเขียนไว้ว่าแอบอ้างฮะว่ามีความสนิทสนมกับผู้บริหารและแอบอ้างว่าเป็นผู้ถือหุ้นของบริษัทเพื่อเข้าหาศิลปิน โดยมีผู้สนับสนุนให้ข้อมูลทำให้ศิลปินเข้าใจผิดว่าบุคคลดังกล่าวมีส่วนได้ส่วนเสียกับบริษัทก็คือตัวของโซเฟียเนี่ยเป็นตัวกลางนะฮะในการติดต่อบุคคลภายนอกเนี่ยให้เข้ามาเจอกับศิลปินท่านอื่นโดยแอบอ้างว่าเป็นคนที่มีความสนิทสนมกับผู้บริหารนั่นเองฮะส่วนเหตุผลที่ทำอย่างนั้นเนี่ยก็อยู่ตรงข้อแรกกันแล้วนะฮะก็คือข้อแลกเปลี่ยนก็คือตัวของโซเฟียจะต้องได้ของขวัญนะฮะอันนี้คือสิ่งที่แฟนคลับเขาคิดคิดกันเอาเองนะซึ่งก็มีความเป็นไปได้อยู่เหมือนกันนะฮะก็จะมีประมาณนี้นะฮะสำหรับประเด็นของโซเฟียนะฮะณปัจจุบันตอนนี้ข้อมูลก็มีประมาณนี้นะฮะส่วนประเด็นหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีตัวของแฟนคลับหลายๆคนเนี่ยไม่พอใจหลังบ้านของ Pixela นะฮะว่าทำไมมันดูไม่ปลอดภัยจังเลยและอีกอย่างเนี่ยที่ตัวของแฟนคลับหลายๆคนเนี่ยไม่ชอบนะก็คือการที่ตัวของบริษัท Pixela เนี่ยไม่ได้แจ้งกับตัวของศิลปินก่อนนะว่าใครจะถูกโยกไปอีกบ้านบ้างนะตัวอย่างฮะเช่นโพสต์ของ เอ วี นะฮะ ที่อยู่ดีๆก็ประกาศปุ๊บแล้วทุกคนก็รู้พร้อมกันเลยฮะ รวมถึงตัวของศิลปินและแฟนคลับด้วยฮะ ก็คือรู้พร้อมกันเลยฮะว่าใครที่ถูกโยกไปอยู่ตัวของลูมินะบ้าง และใครที่อยู่ Pixela ต่อบ้าง ก็คือไม่ประกาศให้แบบวงในรู้ก่อนเลยอะก็คืออยู่ดีก็โพ่งประกาศให้กับแฟนคลับและตัวของศิลปินเนี่ยรู้พร้อมกันเลยฮะ นี่เลยเป็นสิ่งที่แฟนคลับเนี่ยไม่ชอบฮะ และตัวของหลายๆคนเนี่ยก็ยังคิดว่าตัวของโซเฟียเนี่ยอาจจะเป็นตัวช่วยของดาเลียสก็ได้ฮะ เพราะดาเลียสเนี่ยก็เคยทำอะไรประมาณนี้เหมือนกันนะฮะ หลายๆคนเนี่ยเลยคิดว่าโซเฟียเนี่ยอาจจะเป็นตัวช่วยก็ได้ฮะ แต่ก็ยังมีคนคิดนะฮะว่าตัวของโซเฟียเนี่ยอาจจะเป็นแพะรับบาปก็ได้ฮะ เพราะเขามองว่า Pixela เนี่ยน่าจะรีบหาคนผิดมากกว่านะฮะ เขาก็เลยคิดว่าโซเฟียเป็นแพะรับบาปไปนะฮะ <coughs> ซึ่งตัวผมและก็หลายๆคนเนี่ยก็คิดว่าเรื่องนี้ก็คิดว่าโซเฟียเนี่ยไม่น่าใช่แพะรับบาปนะฮะ ก็คือ เธอก็เป็นคนทำจริงๆนะ เธอไม่ใช่แพะหรอกฮะ แล้วก็ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนิดหนึ่งนะฮะ เมื่อวานนี้เนี่ยในช่วงตอนกลางคืนน่ะทุกคนน่ะยกเลิกไลฟ์แทบทั้งหมดเลยฮะ ที่ผมเห็นน่ะมีคนไลฟ์เพียงสองคนก็คือ มีโรซาเลียกับลิลี่ ผมดูโรซาเลียแป๊บหนึ่งแล้วผมก็ไปดูลิลี่ต่อ ซึ่งตอนพอผมเข้ามาดูอ่ะคือแบบมีคนแห่สมัคร member เต็มเลยฮะ คือแบบพูดขอบคุณแทบไม่ทันอ่ะ คือขอบคุณขอบคุณขอบคุณ แล้วก็มีสมัคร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 มาเต็มเลยฮะ มีทั้ง donate สมัครจนคนดูแบบทะยานไปห้าร้อยกว่าคนอ่ะนะคือพอเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นปุ๊บแบบ ทุกคนแบบก็ต่างมามาดูแบบคนที่เราเรารักเลยฮะแต่ว่าคนที่เป็นเมนโซเฟียเขาไม่มีโอกาสทำแบบนี้นะฮะมันจะมีอยู่ประโยคนึงที่ผมชอบมาก ที่เขาบอกว่า เราจะเห็นคุณค่าของสิ่งนั้นอะเมื่อสิ่งนั้นอะหายไป ผมอะโคตรชอบคำนี้เลยเพราะว่ามันตรงกับชีวิตผมอะ ทั้งเรื่องความรักทั้งเรื่องอะไรต่างๆอะ เมื่อก่อน มันจะมีช่วงหนึ่งที่ผมดู Pixela gen หนึ่งเลย ที่แบบที่มีชื่อ gen หนึ่ง ผมดูสักพักหนึ่ง แล้วก็มีช่วงหนึ่งที่ผมเลิกดูไป แล้วพอจะกลับมาดูอีกทีอ่ะคือตอนที่เขากำลังจะจบการศึกษาไปหลังจากนั้นผมก็เริ่มกลับมาดูอีกครั้ง จนตอนนี้ก็กลับมาติดหนักเหมือนเดิมก็นั่นแหละฮะ รักใครชอบใครฮะ ก็แสดงออกนะฮะ ไม่งั้นอาจจะสายไปแล้วก็ได้นะฮะพูดถึงความรู้สึกที่มีต่อโซเฟียหน่อยละกันนะฮะ ก็ตัวของโซเฟียนะก็ เป็นหนึ่งคนที่ผมดูแล้วก็รู้สึกแบบน่ารักอะรู้สึกแบบดูตะมุตะมิสามขวบดีนะฮะก็คุณเธอเนี่ยอาจจะไม่ใช่เมนหลักของผมแต่ก็ ค่อนข้างชอบคุณเธออยู่เหมือนกันนะฮะพอไม่มีคุณเธอแล้วก็อาจจะเงาๆนิดนึงนะฮะ ก็ต้องค่อยๆปรับตัวกันไปฮะแล้วก็เนี่ยผมอยากให้คนที่ทำผิดกฎบริษัทอะไรแบบนี้ ผมอยากให้โซเฟียเป็นคนสุดท้ายละ ผมไม่อยากให้ใครต้องออกจากบริษัทอีกไม่งั้นมันจะแบบกระทบจบ มันจะกระทบความรู้สึกของผมอะก็มีประมาณนี้ฮะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยถึงคลิปนี้จะมีคลิปที่ไม่อยากทำเท่าไหร่ก็เถอะ แต่ก็นะ ถ้าใครชอบกดไลค์ subscribe ไว้ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม